จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเหล่าแพทย์ประจำบ้านของแผนกฉุกเฉินต้องแบ่งรับแบ่งสู้กับเคสวิกฤตและเรื่องดราม่าส่วนตัว สวัสดีค่ะ พบกับเรา JIMMIM STUDIO กับการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่าชีพจรสื่อรัก เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ข่าวได้เตือนว่าตอนนี้พายุเฮอริเคนกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ไมอามี่ให้ทุกคนนั้นอยู่แต่ในบ้านเพราะพายุครั้งนี้รุนแรงมากหน่วยกู้ภัยที่กำลังขับรถกลับบ้านก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องพายุและหมอโคคุณป้าได้พูดหยอกมีอาสาวกู้ภัยแต่มีอาก็บอกว่าเขาไม่ได้สนใจในตัวหมอโคระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นก็มีคนตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเธอได้วิ่งมาบอกว่าต้นไม้นั้นล้มใส่บ้านเธอแล้วลูกของเธอก็ติดอยู่ข้างในกู้ภัยจึงได้รีบเข้าไปช่วยแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่โรงพยาบาลแดนนี่บ่นที่ต้องมาทำงานกับคนที่เธอเพิ่งร้องเรียนไปแดนนี่ได้เรียกคาเมล่าเข้ามาคุยและมอบหมายหน้าที่ให้เธอนั้นเป็นคนเตรียมที่นอนให้กับเจ้าหน้าที่จากนั้นเพื่อนร่วมงานก็เข้ามาบอกแดนนี่ว่าจะมีผู้บาดเจ็บเข้ามาสามคนแล้วก็ยังบอกอีกว่าหมอคุดเรียกเธอเข้าพบด้านคอปเปอร์ก็ได้ขอให้แดนนี่โทรหาพ่อให้หน่อยเพราะเขาเป็นห่วงพ่อมากแดนนี่รับปากว่าจะโทรให้แต่เมื่อโทรไปก็ไม่มีใครรับสายแล้วแดนนี่ก็เข้าไปหาหมอคุดที่ห้องหมอคุดจึงขอให้แดนนี่อัปเดตสถานการณ์แดนนี่ก็ได้อัปเดตทั้งหมดแล้วหมอคุดก็ได้บอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรให้เรียกเธอไปช่วยได้แถมยังเสนออีกว่าหมอฟิลิปก็ทำแทนฉันได้นะแดนนี่จึงตอบกลับว่าฉันไม่ต้องการหมอฟิลิปจากนั้นฟิลิปก็ได้เดินเข้ามาพอหมอคุดนั้นก็เรียกเขามาเหมือนกันแดนนี่ที่เห็นแบบนั้นก็ได้เดินกลับลงไปทำงานแดนนี่และทุกคนได้เตรียมตัวรอผู้บาดเจ็บคนแรกเป็นเด็กสาววัยสิบขวบขาดออกซิเจนตอนนี้หายใจลำบากคนที่สองเป็นเด็กชายวัยห้าขวบมีรอยช้ำที่หน้าอกบาดเจ็บที่ขาขวาหมอโคได้ถามหารายที่สามป้าที่เป็นกู้ภัยจึงบอกว่าคนที่สามนั้นก็คือคู่หูของเธอมีอาสาวกู้ภัยได้ถูกของแหลมเสียบเข้าที่ท้องฝั่งแดนนี่นั้นให้พ่อและแม่เด็กๆไปตรวจอาการบาดเจ็บก่อนที่แดนนี่จะเข้าไปรักษาเด็กๆเด็กวัยสิบขวบที่กำลังจะหยุดหายใจแดนนี่จึงจะทำการผ่าตัดเขากำลังจะลงมีดกรีดทางแนวนอนแต่หมอฟิลิปก็ได้เข้ามาแนะนำว่าให้ผ่าทางแนวตั้งแดนนี่ไม่อยากเชื่อหมอฟิลิปและเถียงกับความรู้สึกตัวเองแต่วินาทีสุดท้ายแดนนี่ก็ตัดสินใจทำตามที่หมอฟิลิปพูดแล้วการผ่าตัดก็สำเร็จไปได้ด้วยดีแล้วหมอแดนนี่ก็ได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำภาพก็ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้วในขณะที่เพื่อนๆนั้นนั่งดื่มกันที่ร้านเหล้าฟิลิปได้เข้ามาจีบแดนนี่ แล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบัน โคกำลังดูแลมีอาที่รอเข้าผ่าตัดเขาได้เดินไปหากับพนักงานห้องบัตรที่มีชื่อว่าแคท แคทได้บอกว่าตอนนี้ห้องผ่าตัดนั้นเต็ม โคบอกแคทว่าเคสนี้ด่วน แคทก็ได้แซวโคว่าคนที่นายกำลังจะจีบจะเข้าห้องผ่าตัดใช่ไหม โคก็ได้บอกว่าเปล่าจีบ แล้วโคก็พูดหยอกแคทก่อนที่ทั้งสองจะนัดเจอกัน เพราะทั้งสองนั้นแอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันอยู่แล้ว ฝั่งหมอลูบินก็ได้เข้ามาปลอบใจหมอคุดเรื่องลูกสาว และบอกให้หมอคุดอย่ากังวลเลย ฝั่งแดนนี่ที่กำลังคุยกับแม่ของเด็กที่บาดเจ็บอยู่นั้น แม่ของเด็กก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เธอนั้นถูกสามีนอกใจ ตอนที่พายุนั้นรุนแรง แต่สามีของเธอก็ได้เข้ามาช่วยลูกๆไว้ แดนนี่ก็ได้แต่รับฟังแล้วนึกกลับไปถึงอดีตอีกครั้ง ในตอนที่เธอและหมอฟิลิปต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปช่วยผู้บาดเจ็บ แล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบัน คาเมล่าที่ยังหาที่นอนให้เจ้าหน้าที่ไม่ได้ ก็ได้เดินมาบอกแดนนี่ แดนนี่เขาก็ได้มองไปเห็นห้องหนึ่งที่ถูกล็อกอยู่ เขาจึงได้ใช้ถังออกซิเจนทุบเพื่อที่จะหาที่นอนให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคน จากนั้นแดนนี่ก็ได้สั่งให้คาเมล่าเอาเตียงมาไว้ที่ห้องนี้ พอแดนนี่พูดจบไฟก็ได้ดับลง เนื่องจากสถานีไฟฟ้าหลายแห่งได้ถูกน้ำท่วม คนในโรงพยาบาลก็อพยพไม่ได้ เพราะถนนทุกเส้นทางถูกปิดหมดแล้ว แดนนี่ถึงกับงงเรื่องที่ไม่รู้ว่าโรงพยาบาลนั้นจะถูกตัดไฟ แต่เป็นฟิลิปที่รู้แทน แดนนี่จึงได้เดินไปหาหมอคุด เพราะเธอนั้นไม่อยากเป็นหัวหน้าแล้ว เธออยากให้ไลจานั้นได้เป็นหัวหน้าแทนเธอแต่หมอคุดก็ไม่ยอมคุยด้วย แดนนี่เดินออกมาแล้วนึกย้อนกลับไปถึงอดีต ตอนที่เธอนั้นได้ช่วยคนเจ็บกับหมอฟิลิป เหมือนกับว่าทุกครั้งที่เธอนึกถึงฟิลิปนั้นจะทำให้เธอมีความมั่นใจขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็กลับมาที่ปัจจุบัน แดนนี่ได้เดินออกมาอยู่คนเดียว แต่ฟิลิปก็ได้ตามมาขอเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้น แต่มันก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ของทั้งสองดีขึ้น พอแดนนี่กลับเข้ามาคอปเปอร์ที่เป็นห่วงพ่อมาก จึงขอร้องให้แดนนี่ติดต่อพ่ออีกครั้ง แดนนี่ก็ได้บอกคอปเปอร์ว่าไม่ต้องห่วง ตัดมาที่ฝั่งมีอา อาการของเขากำลังแย่ โคได้เข้าไปหาหมอรูบินที่กำลังผ่าตัดอยู่ โคได้ขอใช้ห้องผ่าตัดต่อ หมอรูบินจึงขอรายละเอียด และโคจึงขอผ่าตัดรอหมอรูบิน หมอรูบินจึงอนุญาต โคดีใจเป็นอย่างมาก และได้ไปบอกกับมีอาว่าเธอนั้นได้ห้องผ่าตัดแล้ว ตัดภาพมาที่แดนนี่ที่กำลังเข้าห้องน้ำก็ได้มีเสียงผู้หญิงร้องด้วยความเจ็บปวด แดนนี่จึงเข้าไปช่วย แล้วพบว่าเธอคือสาวท้องแก่ที่กำลังจะใกล้คลอด หญิงท้องแก่กลัวและไม่ไว้ใจที่จะให้แดนนี่ช่วย เขาจึงไล่แดนนี่ออกไป แดนนี่นึกถึงอดีตอีกครั้งตอนที่เธอและหมอฟิลิปไปช่วยคนเจ็บแล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันเมื่อแดนนี่นึกถึงอดีตเขาก็ได้มีความมั่นใจและตัดสินใจจะทำคลอดให้สาวท้องแก่เองตัดภาพมาที่ฝั่งของโคที่กำลังผ่าตัดอยู่นั้นมีอาก็เกิดเลือดออกที่ช่องท้องโคจึงตัดสินใจรีบดึงโลหะที่เสียบออกชาญจึงได้ให้ผู้ช่วยไปตามหมอลูบินระหว่างที่โคกำลังห้ามเลือดอยู่นั้นหมอลูบินก็ได้เข้ามาช่วยไว้ทันเวลาเป็นเวลาเดียวกันกับแดนนี่ที่ทำคลอดได้สำเร็จตัดภาพมาที่โคที่กำลังดีใจอยู่นั้นก็ได้มีข้อความจากแคทนัดไปเจอที่ห้องเมื่อโคไปถึงทั้งสองก็ได้มีความสัมพันธ์กันแล้วภาพก็ตัดมาที่หมอคุดที่กำลังกังวลว่าไฟจะดับเพราะลูกของเธอนั้นใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่แต่ลูบินก็ปลอบใจเพราะเครื่องช่วยหายใจนั้นยังมีแบตเตอรี่อยู่ตัดกลับมาที่แดนนี่ที่กำลังล้างมืออยู่นั้นไลจาก็ได้เข้ามาหาและเอาเสื้อผ้ามาให้แดนนี่เปลี่ยนแดนนี่ก็ได้ร้องไห้ออกมาเพราะเริ่มทนไม่ไหวที่ถูกคนจับตามองไลจาก็ได้ปลอบใจและช่วยเธอเปลี่ยนชุดก่อนที่ทั้งสองจะกอดให้กำลังใจกันด้านคาเมล่าก็ได้เตรียมเตียงนอนให้กับทุกคนเรียบร้อยแดนนี่ดีใจมากและได้คุยถึงเรื่องในอดีตของเขาทั้งคู่กับไลจาและเราก็จะได้รู้ว่าแดนนี่และไลจานั้นสนิทกันมากไลจาได้ให้คำมั่นสัญญากับแดนนี่ว่าต่อให้คนอื่นจะอยู่ข้างฟินลิปแต่ไลจาจะอยู่ข้างแดนนี่เองแดนนี่ได้นึกถึงอดีตกับฟินลิปจึงได้วิ่งออกไปข้างนอกแล้วก็ได้พบกับฟิลิปที่อยู่ข้างนอกเช่นกันทั้งสองได้พูดคุยต่อว่ากันก่อนที่ฟิลิปจะได้ชวนแดนนี่กลับเข้าไปข้างในเพราะพายุกำลังจะมาฟิลิปได้เดินกลับเข้าไปข้างในก่อนและปล่อยให้แดนนี่คิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาอีกครั้งก่อนที่ไฟจะดับแล้วซีรีส์ก็ได้ตัดจบเป็นยังไงกันบ้างคะกับการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่าชีพจรสื่อรักหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ